ไอ้ยะงัดต่อครับ <laughs> เอ้ยงัดบ่อยๆเริ่มชำนาญ
แตกใช่ไหม
กระเบื้องยังไม่บึ้มหก ยังไม่บึ้ม
อ่า
บึ้มเลยพูดถึง ยังไม่บึ้ม บึ้มรัวๆ เฮือกกระเบื้องบึ้มบึ้ม อุ้ยขนของหนักไป ขนของหนักมาก
ผลหนักเลยอ่ะ
ใช่หนักมากครับ30 โลเข้าไปละ
หนักแบบ
มันคือกระเบื้องครับเอ้ยคราวนี้ผมสภาพกระเบื้องค่อนข้างดีเลย <laughs> งัดที่นี่ไปปูที่นั่น วิ่งไม่ได้
อ่ะ
<laughs> มีคนทุบกระจก
ออกเฉย
อ๋อเอาออก
ๆเออแหละ
เรา ได้กระเบื้องมาเพิ่มอีก13แผ่นแต่มันยังไม่พอ
เอาหมดบ้านนะ
ใช่ครับเพื่อลงรถที่สวยงาม
อ๋อนี่มันงัดตรงนี้ไปใช่ไหมเนี่ย
อะไรครับ
งัดหลังนี้ไปเหรอ
ใช่ครับ
แต่พื้นไม้เต็มไปหมด
พื้นไม้นี่แบบ งัดไม่ขึ้น จริงๆมันก็งัดได้นะครับแต่ว่าเราไปตัดเอาแผ่นไม้กระตะปู
นั่นดิ
งัดแล้วก็ใส่งัดแล้วก็ใส่ <laughs> งัดแล้วก็เอามาวาง แต่เราต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้ว เพราะว่าเราได้โดนกัดเข้าที่มือ
นั่นเลยน้อยเต็มทีอ่ะ
ใช่ครับลงรถเราต้อง พื้นขาวอะไรอย่างน้อยอะ
พื้นมันใช้เวลอะไร
เลเวล2ครับ
ข้างไม้เหรอ
ใช่ เลเวล2ยังทำต่อได้แต่ว่าผมกะว่าจะสร้างบันไดสักจุดหนึ่งเพื่อที่
อ๋อ
จะทำชั้น2 แล้วพอปูพื้นเดี๋ยวเลเวลก็กลับมาเท่าเดิม
ใช่แป๊บเดียว
จริงครับแป๊บเดียวมาก ถ้าเลือกช่างไม้มานี่ไวแน่นอน เล่นเป็นแล้ว
เออแป๊บเดียวเท่านั้น
ตอนนี้ของที่ต้องใช้เลเวล7ต้องรีบจัดละ
รีบจัดก่อนจะสิ้นชีวิตใช่ไหม
ใช่ครับก่อนจะสิ้น ลุงลีจะกลับชาติมาเกิดใหม่เป็น ลุงลีโอไนดัส
วะ
เฮ้ย ชื่อได้ นี่ผมวางแผนไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่
อ๋อเป็นแผนการใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นแผนการ แบบทรี <laughs> ไม่ใช่ละ มันเป็นเรื่องบังเอิญที่จงใจ
เฮ้ยเอาว่ะ
นี่แหละ สุดแล้วสำหรับสีขาวเดี๋ยวตรงหลังตู้เป็นต้นไปผมจะใช้สีอื่น
โอเค
โซนงานรถมันต้องสว่างเข้าไว้ครับ แล้วหวังว่าเราน่าจะติดไฟได้ เดี๋ยวทิ้งงานให้ลุงลีจูเนียร์
เรื่องต่อไปเนี่ย
<laughs> รุ่นต่อไป ลุงลีนี่ รุ่นนี่ลุงคือลุงลีรุ่น2
ต้องมีรุ่นต่อไปใช่ไหม
รุ่นต่อไปก็จะแบบลีโอไนดัสมาเลย เก็บกระเบื้องไว้ให้รุ่นต่อไปใช้ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะแบบปูผนังละที่มันต้องใช้เลเวลมากกว่า4เนี่ย
อ๋อโอเค อย่างนี้นี่เอง
ครับ <laughs>
A few moments later.
ฮ่าฮ่า เราได้นี่แล้ว พื้นอย่างขาวจั๊วะสำหรับโรงรถ
ปูพื้นกระเบื้องอะ
พื้นกระเบื้อง พื้นใหญ่ชามกระเบื้อง เอ้ย
อืม
ได้อยู่นะ <laughs> พื้นใหญ่ชามกระเบื้อง
เจ๋งเลย
เลื่อยต่อ พื้นใหญ่พื้นกระเบื้อง ทำกรอบไม้ดีกว่า
ทำไมซอมบี้มันเกิดเยอะอย่างนี้ มาไอ้หนูเข้ามา
เฮ้หนู
<laughs> ส้นตีน
สันตีนพิทักษ์โลกเดี๋ยวนะ ไอ้ส้นตีนไอ้มี <laughs> ไอ้มีดุน
เก่ง เก่งเจ๋งอ่ะ
เก่งเจ๊งละไอ้เหี้ย
เออมาดิ ตีตรงไหนอ่ะ ตัวละครมันหิวอะมันเลยตีไม่ค่อยแรงนั่นแหละ
อ๋อครับโอ้โหเอาละ เอาแล้วลุงลีผมเริ่มอาการออกแล้วป่วยแล้ว
แต่ว่ามัน ตีเร็วอยู่
รู้สึกไม่สบาย
ปล่อยอ่ะ
เฮ้อมันกระวนกระวาย ต้องสร้างให้เสร็จก่อนที่เราจะกลายเป็นเก่งเจ๋ง
อืมใช่ตัวเองเอ้ยโหทรงนี้ได้ว่ะจานแดงชัด
<laughs> จ๊ะเอ๋ตัวเอง
ๆเออเจ๋งเจ๋งเลย ฝั่งไหนวะ อืม
เรียกว่าเสร็จแบบคร่าวๆแล้วละ และที่ต้องสร้างไว้ก่อนเลยน่าจะเป็นลังไม้ครับ ลังไม้
ลังไม้
ลังไม้ต้องการช่างไม้เลเวล3เฮ้ยไม่เป็นไร ยังไม่สร้างได้ <laughs> ลุงลีจูเนียร์ จะเป็นคนสร้างลังไม้ได้
มันเริ่มไม่สบายแล้ว
ใช่ครับ
<coughs> ถ้าเอตัวเองอะโดนจนได้
เรียบร้อยลงรถเข้าเฟส1ของลงรถ สร้างกันแบบชั่วข้ามคนนะ
ก็ข้ามคน ก็ข้ามคนเลยวะ
<laughs> ชั่วข้ามคนเลยอ่ะ
ตรงไหนอะจานแดงไว้กะไว้ อืม